สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินมีกลุ่มแนะนำนะครับและเป็นกลุ่มที่มีคอลัมนิสต์มากประสบการณ์นะครับแล้วก็สามารถจับสายลับจับบอลเด็ดคอยวิเคราะห์บอลแบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสามารถแอดไลน์ได้ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่จิ้งจอกสยามเปิดบ้านทุบลีเกียวอซอยึดจ่าฝูงยูโรปาลีกกลุ่ม 4 เลสเตอร์ซิตี้ลงสนามในศึกของฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม 4 นะครับพบกับลีเกียวอซอโดยก่อนลงสนามนะครับเลสเตอร์มี 5 คะแนนจาก 4 นัดอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง ส่วนทีมเยือนลีเกียวอซอครับมี 6 คะแนนจาก 4 นัดอยู่อันดับที่ 3 ส่วนจ่าฝูงเป็นสปาร์ตักมอสโกครับมี 7 คะแนนจาก 5 นัดเท่ากับนาโปลีแต่ Head to Head สปาร์ตักมอสโกนั้นดีกว่า ดังนั้นหากจะลุ้นเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มทัพจิ้งจอกสยามต้องคว้าชัยเหนือลีเกียวอซอให้ได้ในนัดนี้เบรนดเจอร์นะครับไม่มีริคาโรเปเรราและก็ยูริเตลมองที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและยังคงต้องมาเสียเจ้านี่แวนเริ่มเกมมาได้แค่ 11 นาทีเลสเตอร์ได้ประตูออกนำไปก่อนนะครับจากจังหวะที่ Patson Daka พลิกเข้าเขตโทษแล้วยิงด้วยซ้ายผ่านมือ เซเซลี่มิสตานะครับผู้รักษาประตูลีเกียให้กับเลสเตอร์ออกนำไปก่อน 1-0 นาทีที่ 21 ครับเลสเตอร์นั้นได้ประตูที่ 2 ครับเมื่อเจมส์เมดิสันได้ล็อกหลบกองหลังลีเกียวซอแล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้ายแบบเต็มๆเข้าประตูไปอย่างสวยงามครับนาที 26 นะครับลีเกียนะครับ มาได้จุดโทษเมื่อวิลเฟรดเอนิดีไปทำแฮนด์บอลในเขตโทษ ไมเฮียเอ็มเรเร่ครับรับหน้าที่สังหารแต่ยิงไปติดเซฟแคปเปอร์สไมเคิลครับบอลนั้นกระฉกออกมาฟิลิปมาลาเดลโนวิสเข้าไปซ้ำแบบไม่เหลือซากทีมเยือนไล่มาเป็น 1-2 ครับต่อมาเลสเตอร์ก็หนีไปอีกครั้งหนึ่งจากจังหวะเตะมุมฝั่งซ้ายของเจมส์เมดิสันนะครับเปิดโค้งเข้ามาให้กับวิลเฟรดเอนิดีขึ้นโขกเซตเสา2นะครับเลสเตอร์หนีนำไป 3-1 จบครึ่งแรกครับเลสเตอร์นั้นนำไปอยู่ 3-1 ครับครึ่งหลังครับเป็นเลสเตอร์นั้นที่ยังครองบอลในการทำเกมบุกได้มากกว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่หาจังหวะในการจบสกอร์นั้นเพิ่มไม่ได้ครับจบเกมครับเลสเตอร์ชนะ ไปได้ 3-1 นะครับก็สามารถเก็บคะแนนขึ้นนำไปจากฝูงกลุ่ม 4 โดยมี 8 คะแนนจาก 5 นัดจากผลงานชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดสุดท้ายครับของรอบแบ่งกลุ่มจะบุกไปเยือนนาโปลีแต่ถ้าการันตีนะครับก็จะเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มโปรแกรมนัดต่อไปครับของลีกนั้นจะเป็นการเปิดบ้านพบกับวัตฟอร์ดในวันอาทิตย์ 28 พฤศจิกายนนี้เวลา 11 นาฬิกาครับ สำหรับข่าวต่อมาครับผู้เล่น 2 คนมีแนวโน้มที่จะออกจากเลสเตอร์ในหน้าหนาวนี้เลสเตอร์เตรียมที่ทำการเปลี่ยนแปลงในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมที่ถึงนี้ซึ่งเหลือเวลาเตรียมตัวเพียง 1 เดือนในขณะที่เลสเตอร์นั้นรั้งอันดับที่ 2 ใน Premier League แม้จะตามหลังอาร์เซนอลเพียง 5 แต้มครับและฝั่งของคิงเวอร์สเตเดียมนะครับน่าจะอยู่ตำแหน่งที่ดีกว่าครับเมื่อทีมพร้อมช่วงแรกการออกสตาร์ทฟอร์มของเลสเตอร์นั้นค่อนข้างที่ย่ำแย่จึงมีแนวโน้มว่าเลสเตอร์นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากในหน้าหนาวนี้เพื่อทำให้ทีมนั้นดีขึ้นก่อนที่จะอยู่ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลระหว่างที่เวดดี้โฟโฟนาและก็เจมส์เมดิสันครับกำลังพักรักษาตัวก็มีนักเตะอีก 2-3 รายครับ ที่ไม่ได้ใช้เลยเนี่ยดังนั้นเลสเตอร์อาจจะต้องขายพวกเขาเพื่อที่จะให้มีพื้นที่ว่างสำหรับการเซ็นสัญญาใหม่ ความผิดพลาดในการย้ายทีมของเลสเตอร์จากการรายงานของนอร์มาลีเมนดี้ครับแล้วก็ฟิลิปเบนโควิดเป็น 2 คนที่มีแนวโน้มว่าจะย้ายออกไป แม้ว่ายังไม่ชัดเจนว่าเบนโควิดนั้นจะย้ายออกจากทีมอย่างถาวรหรือยืมตัวก็ตาม แต่ที่เนี่ยครับเมนดี้นั้นอาจจะออกจากเลสเตอร์อย่างถาวรครับที่ผ่านมานะครับสโมสรมักทำข้อผิดพลาดในการโอนย้ายด้วยการเซ็นสัญญากับขายผู้เล่นที่พวกเขาไม่ควรจะทำแม้แต่ฝั่งของอิสมิดแลนด์เนี่ยก็ยังทำผิดพลาด แต่ยังมีอิสลามซิลิเมนีครับไปจนถึงเอเรียนซิวาครับแม้ว่าผู้เล่นหลายรายนะครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นในขณะที่เล่นให้กับสโมสรใหม่เป็นประจำในขณะที่ ฟิลิปเบนโควิดครับได้เล่นเซนเตอร์แบ็กที่เซลติกซึ่งเขาก็สามารถทำออกมาได้ดี ซึ่งก่อนจะถูกส่งตัวไปที่คาร์ดิฟแล้วก็โอไฮโอเลเวิร์นครับถึงอย่างนั้นนะครับเขายังเป็นกองหลังที่ดีแม้ว่าอาจจะยังไม่มีพรสวรรค์ที่น่าตื่นเต้น เนื่องจากเวลาในเกมที่โครเอเชียนั้นมีค่อนข้างน้อยนะครับแต่เขายังคงเป็นผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่ง และก็ลูกเตะมุมของเขานั้นสามารถทำได้ดี เมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยจอห์นนี่แวนแล้วก็วิดดี้ฟูฟูน่าได้รับบาดเจ็บเป็นโควิดไม่รับโอกาสจากโรเจอร์และเลสเตอร์นั้นยังซื้อตัวของยานิกวิตเตอร์การ์ดมาร่วมทัพอีกด้วยถึงแม้ในตอนนี้นะครับที่วิตเตอร์การ์ดนั้นได้รับบาดเจ็บโรเจอร์ก็เลือกดานิเอลมาตีไม่เลือกเขาตั้งแต่นั้นมานะครับเขาก็ได้ลงเล่นให้กับชุด U23 เท่านั้นใน Premier League ซึ่งสถานการณ์เช่นนี้นะครับของเลสเตอร์ทำให้ นึกถึงสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โซชานั้นมองข้ามโดนี่ฟานบิกเมื่อเขาเป็นผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าอามาตีนั้นจะมีฟอร์มที่ดีกว่าเบนโควิดแต่ก็ต้องยอมรับว่าเบนโควิดนั้นมีเทคนิคและก็เล่นในเกมแนวรับได้ดีกว่าเขาสุดท้ายแล้วนะครับเลสเตอร์นั้นก็ไม่แน่ใจเช่นกันว่าระหว่างเบนโควิดกับอามาตีนั้นใครจะเป็นผู้เล่นที่เล่นต่อที่เลสเตอร์ครับ ข่าวต่อมาไม่มีแม้แต่อาหารครับนักเตะดาวรุ่งของเลสเตอร์เปิดใจถึงการต่อสู้เพื่อกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาประสบความสำเร็จอดิโมล่าลุกแมนครับปีกดาวรุ่งของเลสเตอร์นั้นพูดถึงความลำบากของเขาและเหตุผลที่เขาประสบความสำเร็จในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ นักเตะวัย4 ปีรายนี้นะครับปัจจุบันถูกไลซิกยืมตัวไปนะครับ ลุกแมนได้กล่าวถึงการดิ้นรนต่อสู้กับความยากจนในวัยเด็กของเขาซึ่งแม่ของเขานั้นต้องทำงานหลายอย่างในขณะที่พ่อของเขานั้นไม่อยู่ที่ไนจีเรียครับซึ่งนั่นหมายความว่าเขาอยู่กับพี่สาวของเขาเขากล่าวว่าถิ่นทุรกันดารนะครับแล้วก็ภูมิหลังนั้นได้กีดกันโอกาสของเขาแล้วก็หลังจากที่เขาได้กลับมาเล่นฟุตบอลเขาก็คงต้องไปกินข้าวที่บ้านของเพื่อนเพราะรู้ว่าที่บ้านนั้นไม่มีข้าวที่จะกินมีครั้งหนึ่งนะครับที่เขาไปถามแม่ว่าทำไมไม่มีอะไรจะกินเลยซึ่งคำตอบที่เขาได้ก็คือแม่ของเขาทำงานไกลบ้านจึงไม่มีเวลาทำกับข้าวรวมถึงพ่อของเขาที่ไม่ได้ทำงานอยู่ไนจีเรียดังนั้นพี่สาวของเขานะครับจึงเป็นคนดูแลเขาเวลาที่พ่อกับแม่เขาไม่อยู่และนั่นคือทำให้เขามีเวลาเล่นฟุตบอลมากยิ่งขึ้นแม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากในวัยเด็กแต่ลุคแมนยืนยันว่าเขามีความรู้สึกขอบคุณความลำบากที่กระตุ้นให้เขาอยากที่ประสบความสำเร็จที่ผ่านมาแม่ของเขาไม่เคยกดดันเขาเลยสักนิดเขาจึงอยากต่อสู้เพื่อแม่ของเขานะครับ ในเมื่อครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยเห็นความยากลำบากที่นั่นยิ่งทำให้เขามีแรงผลักดันดังนั้นเขาจึงรู้สึกขอบคุณสำหรับการต่อสู้ของตัวเองที่ทำให้เขามีวันนี้ ข่าวต่อมาบีรอชัดเจนมุ่งมั่นจิ้งจอกแม้ถูกโยงผีเบรนโรเจอร์นะครับกุนซือของเลสเตอร์นั้นออกมาตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของเขากับต้นสังกัดปัจจุบันแม้ว่ามีข่าวเชื่อมโยงกับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตาม เดลิเมลรายงานว่าอดีตนายใหญ่ liverpool นะครับกำลังได้รับการพิจารณาให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกเข้ามาแทนโซชาในฐานะกุนซือปีศาจแดงอย่างถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ไมเคิลคาริกรับบทบาทกุนซือชั่วคราวครับไปก่อนในปัจจุบันในขณะที่เดลิเมลนะครับก็เข้าใจว่าสโมสรมีการเสนอชื่อ5กุนซือนะครับที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนโซชาหลังจากที่โซชานั้นโดนได้ออกไปแล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นห่างไกลจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งโดยยืนยันว่าข่าวลือที่เกิดขึ้นต่อไปเนี่ยจนกว่าจะเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นไรเลยโรเจอร์ได้กล่าวมันไม่จริงมันมีข่าวลืออยู่เสมอและจะมีจนกว่าพวกเขาจะรับผู้จัดการทีมคนใหม่แบบถาวรความมุ่งมั่นของเขาอยู่ที่นี่วัฒนธรรมที่นี่มันเกี่ยวกับการพัฒนานักเตะและนั่นคือสิ่งที่ผมเนี่ยอยากได้มากที่สุดในช่วงเวลานี้ผมเคารพพวกคุณนะครับที่ต้องทำให้เรื่องราวเหล่านี้และก็สร้างเรื่องราวเหล่านั้นแต่นั่นไม่รวมผมอยู่ด้วย หากแฟนบอลนะครับอยากร่วมสนุกกิจกรรมรายสัปดาห์หรือรายเดือนนะครับกิจกรรมใหญ่ตอนนี้เรามีการแจกที่พักรีสอร์ทแอนด์สปานะครับที่เขาใหญ่อยากทราบรายละเอียดทักเข้ามาได้ที่แอดไลน์ที่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ